สวัสดีครับพี่ผมอาครับ ชอบขี่มอไซค์ชอบความเร็วอะครับพี่
แล้วชอบแบบนี้ไม่กลัวชนคนอื่นเหรอครับ
เฮ้ยพี่ครับ ชอบความเร็วไม่ได้หมายถึงต้องขี่เร็วอย่างเดียวนะครับ เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะพี่ แล้วทำไมผมต้องหันหลังด้วยอ่ะมันไม่ feel อ่ะพี่ผมไม่ใช่อาจจะ เออมันต้องแบบนี้ดิพี่เท่ๆเลย สวัสดีครับอาครับผม พวกพี่น่าจะเรียกผมว่าเด็กแว้น คนชอบคิดว่าพวกผมเอาแต่ก่อเรื่อง
อืมกูจะ crazy สวยแล้วกู หมดตัวแน่กู
ถ้าให้ผมพูดตรงๆมันไม่มีใครอยากเป็นภาระสังคมหรอกพี่ ผมคิดว่าพวกผมแค่อยากเท่แหละ อยากทำให้คนยอมรับว่ะ เฮ้ย ไอ้น้องครับ มาเรียนแล้วจะเตรียมตัวกี่โมงฮะ เอา เย็นนี้มัมน้องไม่ว่างเขาให้พี่มารับ เลิกเรียนแล้วเจอกัน โอเคนะ ระหว่างที่รอโอกาสผมก็ต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ สอนมาแล้วไงโถ่เอ้ย แอโรไดนามิกคืออากาศพลศาสตร์เป็นหลักการการเคลื่อนที่ของอากาศที่แปรเปลี่ยนทิศทางได้เมื่อกระทบกับวัตถุ ทีนี้ก็เอาไปหาสูตรความเร็วที่สอนอะ ความเร็วเท่ากับระยะทางหารด้วยเวลาเอาทำ เข้าใจไหมเนี่ย ผมว่าคนเราอะต้องมองให้ลึก การที่พวกผมแต่งตัวย้อมผมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของศิลปะป่ะพี่ ถ้าผมไม่ขี่มอไซค์นะคนก็ shot feel เรียกแฟชั่นอะแล้วนี่ยิ่งเรื่องยกพวกตีกันนะโอ้โห รู้ไหมค่าพายเท่ากับเท่าไหร่ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้าสองหกห้าสาม จำไว้ด้วย เอา ไหนเท่าไหร่ว่ามาดิค่าพายอ่ะ
เฮ้ยอา ครบปีแล้วใช่ไหม จากวันนั้นอ่ะ
เออ คือถ้าเป็นสมัยก่อน เขาคงซัดกันจริงแล้ว
ต่อมาวันนี้เลยไหมล่ะ
กูมาเด้ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่งั้นแล้ว
ถ้าเกิดใครแพ้ เลี้ยงน้ำปั่น ร้านป้าแป๋วนะ
เอาดิ กลัวที่ไหน
เฮ้ย เอาด้วยปะ
ต่อแล้ว
สาม สอง หนึ่งไป สวัสดีครับ ผมน้อยครับ ก็เป็นอะไรที่เราทำมากันเป็นประจำอยู่ทุกปี อันนี้สำคัญมากเลยครับพี่ ตอนเด็กเลยเห็นพวกเด็กโต เด็กแก๊งอื่นคึกคะนอง สุดท้ายจบที่พ่อแม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินลำบากกันเป็นทอดๆ นี่เลยพยายามต่อพรบมอไซค์สม่ำเสมอไม่ให้ขาด
เขาออกตัวก่อนแบบนี้พี่จะสู้ไหวได้ไง พี่ต้องเลี้ยงตั้งเจ็ดแก้วเลยนา ไม่แฟร์นี่นา
มันหารกันเลี้ยงพี่เจ็ดคนแก้วนี่สิไม่แฟร์ สมัยนี้ใครเขาออกไปซื้อกันฮะ ผมว่านะ อย่างน้อยๆ คนเรามันก็ต้องคิดเผื่อ แบบไอ้พรบมอไซค์เนี่ย ถ้าสมมติว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมา มันก็ยังไม่ต้องไปเป็นภาระสังคม บริษัทเขาจัดให้เลย แต่ปัญหาคือคนไม่เห็นไง พวกผมก็ไม่ได้รับการ appreciate ผมว่าอย่างน้อยๆนะ ถ้าสังคมยกย่องเรื่องนี้ขึ้นมาหน่อย สังคมทำถึงอ่ะ ก็น่าอยู่ ใส่หมวกกันน็อกต่อพรบรักษาระเบียบ จบป่ะ